กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับเป็นยังไงน้อโชคหมานข้านรอนกันบ่เนาะพี่น้องเนาะโชคดีมีชัยกันบ่เนาะครับ สำหรับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ นะครับลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง นะครับ ลาวพัฒนาเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้รอช้าพี่น้องบ่ได้รอช้าเลย ตามต่อกันเลยพี่น้องนะครับ ตามต่อกันเลยบ่ต้องรอนะครับเนาะว่าสิช้าหรือสิเร็วพี่น้องเอาจวดไปเลยพี่น้อง นะครับสำหรับลาวพัฒนา7สำนัก7อาจารย์เมื่อคืนนี้ก็บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังเนาะ ก็เข้ามาดีพี่น้องนะครับเข้ามาดีมากเลยนะครับ สำหรับแนวทางนะครับเนาะ ถึงสิโตฟันบ่เข้าพี่น้องแต่ก็ใกล้เคียงแต่ก็เข้ามาชุดเต็ม ตัวร่องพี่น้องนะครับก็บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังพี่น้องตามต่อกันสำนักใดที่เพิ่นบ่เข้าพี่น้องเพิ่นต้องแก้ตัวได้พี่น้องนะครับ เพิ่นต้องแก้ตัวให้พี่ให้น้องได้พี่น้องบ่ต้องเสียใจบ่ต้องผิดหวังพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องพิจารณาอีกครั้งหนึ่งพี่น้องนะครับอยู่นำกันไปสู่นำกันไปพี่น้องนะครับขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามให้กำลังใจพ่อใจดีมาตลอดนะครับ คิดดีทำดีพี่น้องนะครับเอาพี่น้องพ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางพี่น้องต่อกันไปเลยไม่ต้องรอพี่น้องวันที่20พี่น้องใส่วันที่ก่อน วันที่20เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ วันที่20ธันวาคมเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ20ธันวาคมเด้อ นะครับ2567พี่น้องนะครับ20ธันวา2567พี่น้องนะครับ วันที่20ธันวา2567พี่น้องนะครับลาวพัฒนา พี่น้อง ลาว พัฒนา พ่อใจดีพี่น้องนะครับเนาะ เมื่อคืนนี้ของพ่อใจดีก็บ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังพี่น้องนะครับถึงสิเป็นโตบ่ตรงแต่มันก็ออกตกกลับพี่น้องก็ถือว่าสุดยอดอยู่ได้พี่น้องนะครับเนาะก็เฮ็ดให้พี่น้องยิ้มได้หัวได้อยู่พี่น้องนะครับเฮ็ดให้พี่น้องมีความสุขอยู่คือกัน นะครับ มื้อนี้พ่อใจดี สิมาจวดให้พี่ให้น้องได้พี่น้อง นะครับวิ่งบนล่าง ไม่ต้องรอเพราะว่าปีใหม่ควงหนาวอยู่พี่น้องเอาเฝ้าเดินทางกลับบ้าน นะครับค่าน้ำหมกน้ำมัน ค่ากินน้ำทางพี่น้อง นะครับ มื้อนี้พี่น้อง งวดนี้มีชุด3ตัวแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ เอามาให้พี่ให้น้องเด้อนะครับเอามาให้พี่ให้น้องคนละ1ชุดเด้อเดี๋ยวพ่อใจดีสิเรียบเรียงให้เบิ่งพี่น้อง เพิ่นว่าให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้เป็นของขวัญก่อนปีใหม่3ตัวว่าซั่นแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ต้องคัดมาให้พี่ให้น้องอย่างละ1ชุดอย่างละ1คู่ให้กับพี่ให้น้อง7สำนัก7คู่พี่น้อง นะครับ พี่น้อง พ่อใจดี วิ่งบนล่าง พี่น้องนะครับวิ่งบนล่างเนาะ5กับ8พี่น้อง5กับ8เด้อ พี่น้อง5กับ8พี่น้องนะครับ5กับ8ของพ่อใจดีเนาะพี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านเด้อพี่น้องนะครับบ่ว่ากันแนวทางมีเข้ามีหลุดได้ครับผม นะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดได้นะครับ ให้พี่น้องพิจารณาอีกครั้งหนึ่งเนาะ มัก หรือบ่มักพี่น้องนะครับให้พี่น้องพิจารณาเอา ตัดสินใจอีกครั้งหนึ่ง นะครับ พี่น้องครับพ่อใจดีสิจับคู่ให้พี่ให้น้องเนาะจับคู่ให้พี่ให้น้องพี่น้องมักก็คือจัดขัดก็คือผ่านเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่ากันนี่ครับคือว่าแนวทางพ่อใจดีพี่น้องนะครับ ย้อนหลังแนวทางพ่อใจดีจักน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ย้อนหลังแนวทางพ่อใจดีจักน้อยหนึ่งพี่น้องวันที่18งวดที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ วิ่งบนล่าง7ฟัน7เม็ดเดียวพี่น้องนะครับ ฟัน7กับ8แต่ว่าฟันตรงให้7เม็ดเดียว70 73 75 79พี่น้อง80 82 83 85พี่น้องฟันไป7หาแต่มาออกตัวร่อง73พี่น้องนะครับ ก็เป็นที่โชคดีของพ่อใจดีเป็นที่โชคดีของพี่น้อง FC คือกัน นะพี่น้องเนาะให้ติดตามพ่อใจดีกดไลค์กดแชร์ให้พ่อใจดีหลายๆในเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะ ให้ติดตามทุกสำนักทุกอาจารย์เด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจเพิ่นเพิ่นบ่เข้าก็ให้กำลังใจเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวก็ดีขึ้นมาเองพี่น้องนะครับ พี่น้องครับมาเบิ่งพ่อใจดีจับคู่ให้พี่น้องนะครับ พ่อใจดีจับคู่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ5 0 5 2 5 6 5 9นี่พี่น้องนะครับนี่คือแนวทางของพ่อใจดีนะครับที่เอามาฝากพี่ตอนน้องเด้อ พี่น้องมักกะจัดพี่น้อง นะครับขัดกะพันนะครับ บ่ว่ากันแนวทางมันเข้าหลุดได้เบิดทุกสำนักทุกอาจารย์พี่น้องนะครับ ที่ว่าเพิ่นยังเก่งเพิ่นก็ยังหลุดพี่น้องนะอีหยังก็สร้าง เป็นไปได้เบิดพี่น้องนะครับให้พิจารณาเอาเนาะ ชุดที่2พี่น้องนะครับ8 0 8 2 8 6ให้พี่น้องไปพิจารณาอีกครั้งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ8 9มักกะจัดขัดกะพานพี่น้องนะครับบ่ว่ากันเด้อ แนวทางมีเข่ามีหลุดได้ทุกสำนักทุกอาจารย์พี่น้องบ่มีผู้ใดทราบได้รู้ได้ว่าแนวทางสิมา แน่นอน 100% 1000% ล้านเปอร์เซ็นต์บ่มี นะครับ เอาพี่น้องนะครับนี่คือแนวทางพ่อใจดีเนาะพี่น้องเนาะนะครับฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันแนวทางพ่อใจดีเนาะวันที่20ธันวาคม2567ลาวพัฒนาพ่อใจดีวิ่งบนล่าง5กับ8พี่น้องนะครับจับคู่50 52 56 59 80 82 86 89พี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องวันที่20ธันวาคม 2 ทุ่มครึ่งรู้กันแน่นอนพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใจดีหลายๆได้พี่น้องเด้อนะครับผู้ใดกดได้ผู้นั้นจะโชคดีโชคหมานพี่น้องรับเงินแสนกลับบ้านปีใหม่พี่น้องนะครับฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ